สวัสดีค่ะ วันก็จะมาเล่นเกม Minecraft กับพี่แลและก็พี่
โจ๊กเกอร์
กันค่ะ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft ตอนนี้หนูต้องหาทางออกจากถ้ำก่อน
โอเค
อือหือ เกินปุยมุย
โหนี่สร้างบ้านกันแบบยิ่งใหญ่มากเลย
ไม่ได้สร้างบ้านนะแม่
นะ
อันนี้คือถ้ำ
อ๋อหนูอยู่ในถ้ำเหรอคะ
ใช่ โอเค ขึ้นไปก่อนนะคะ แต่จะขึ้นได้ไหมเนี่ย <gasps> ขึ้นได้ เย่ เราขึ้น อุ้ยมืดมืดแล้วอะ แล้วพี่โจ๊กเกอร์ขึ้นได้ไหมเนี่ย พี่โจ๊กเกอร์ทำอะไรเนี่ย หรือกำลังพิมพ์อยู่ ไก่ ฮะ มาได้ไงอ่ะ อ้าว พี่โจ๊กเกอร์ออกไปแล้ว โอ้โนเรียว ต้องขึ้นจากถ้ำก่อนตอนนี้ พี่โจ๊กเกอร์ เดี๋ยวพี่โจ๊กเกอร์ก็คงขึ้นมา เอ้ย เดี๋ยวพี่โจ๊กเกอร์ก็คงเข้ามาอีกรอบแหละ แต่ตอนนี้ต้องขึ้นจากถ้ำก่อน อื้อหือ อื้อหือ โอเค พี่เขาไปเปลี่ยนตัวละครมาเหรอเนี่ย เอ้า แล้วต้องนอนตรงไหน เอ้า หรือว่ามีซอมบี้หรือเปล่า มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้โห และตอนนี้คือกระเป๋าเต็มมากๆ ต้องแยกของแล้วก็ต้องคราฟของก่อน เฮ้ย ก็เริ่มเช้าแล้วนะ สงสัยอยู่ในถ้ำนานเกิน เจ็บ เฮ้ย ทำไมมีธนู2อันนะ เดี๋ยวเอาผักไปปลูกหน่อยละกัน เดี๋ยว เอาไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็เดี๋ยวไปคราฟดาบเพิ่มด้วย จึ๊บ ดาบเนี่ย โอเค ออกไปข้างนอกกันเลย เดี๋ยวมาทำฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวทำตรงนี้ จึ๊บ แล้วก็วางไป ไวมาก นี่คือเชื่อมน้ำกันทำไมก็ไม่รู้ เอ๊ะ เดี๋ยวว่าอันนี้พี่แลนปลูกเอาไว้หรือเปล่า พี่โจ๊กเกอร์ไม่เข้ามาเลยหรือว่าเน็ตหลุดกันแน่ เฮ้ย ใครขุดอะ ว้าว พี่เขาปลูกแน่เลย ก็จะไปดูในบ้านก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปในถ้ำกันดีกว่า โอ้โห อือหือ เดี๋ยว อย่าเพิ่งมานะ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน อือหือ โอ้โห เฮ้ย หนีไปไหนอะจะยิงอะ โอ้ย เอ้ย นี่ดันขึ้นให้เราด้วยอะ โอ้ย อย่าเพิ่งหนีไปสิ โอ้ย ต้องเดินตามไปอีกแล้ว ก็ช้าช้า ปึ้ง มันมี2ตัวเลยเหรอ creeper ด้วย โดนไหม ปึ้ง เหมือนจะไม่ เอ้ย เฮ้ย จะเข้ามาใกล้เราเหรอ คงไม่หรอกมั้ง เรามี2ทางลงทางนี้กับทางนี้ได้ อุ้ย เมื่อกี้เกือบตกอ่ะ งั้นเราไปขุดก่อนดีกว่า จึ๊บ หิน จึ๊บ เคลียร์หน่อยละกันข้างบน จึ๊บจึ๊บ อุ้ยพี่แลนเขาไปในถ้ำเหรอ อุ้ย ขุดทอสอีกแล้วอะ ต้องปักตรงไหนดีที่เราจะไม่ตีมันอะ เอาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเว้นตรงนี้มันไว้1บล็อกแล้วกัน อุ้ย จะขุดอีกแล้ว จึ๊บ ขุดจึ๊บ จึ๊บ โอเค เหลือ1บล็อก อุ้ย โอ้ย บักอีกแล้ว ขึ้นก่อน เดี๋ยวนะ เราต้องการอันนี้ นี่ ไปครับเพิ่มก่อนจ้า จึ๊บ โอเคค่ะ เพิ่มเรียบร้อย ลงข้างล่างตรงนี้เหรอ อ๋อ โอเค เฮ้ย หน้าตาน่ารักขึ้นเลยอะ ขุดไปก่อน ลา ว้าว อุ๊ย creeper ซอมบี้พอทน creeper พอเลย เฮ้ย พี่เขาเก่งมากอะ เฮ้ย แล้วเรือยังอยู่ด้วย อุ้ย โคตรสุดอะ อุ้ย พี่เขาตี ไม่เป็นไร อุ้ย มันมีถ้ำข้างในอีกเหรอ มันยังไม่หมดเหรอเนี่ย
สนุกไหมคะ
แม่ พี่โจ๊กเกอร์เขาออกไปอีกแล้ว
เหรอ
แต่ไม่เป็นไร
พี่อ่า
พี่อะไรนะ พี่แลนยังอยู่
พี่แลนยังอยู่ใช่ไหมโอเค
เฮ้ย อะไรอะ
<laughs>
หล่นอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
แล้วเราอยู่ในถ้ำกันเหรอคะตอนนี้
ใช่หนู
ออร์แกนอยู่ในถ้ำคนเดียวเหรอคะ
อยู่กับพี่แลน
อ๋อแล้วพี่แลนอยู่ไหนไม่เห็นเลย แม่เพิ่งมาอ๋อโอเค
เห็นชื่อเนี่ย แม่พี่แลนเขาเปลี่ยนตัวมาด้วย เปลี่ยนหน้าตามาด้วยน่ะ
ว้าวเหรอ
ใช่ ไม่ได้ร้องไห้แล้วนะคะ
แม่ <laughs> แม่ไปแซวพี่แลนไงในคลิปไงที่บอกว่าพี่แลนเขาทำไมหน้าตาเขาเหมือนร้องไห้อะ <laughs> เหมือนแบบ
นี่ไงตา
รูปร้องไห้อะ
เขาน่ารักขึ้นเลยอะ
ไหนไหนดูดิยังไม่เห็นเลยแม่เพิ่งมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ว้าย นี่ไง เห็นตาไหม
อ๋อ
อุ้ย อุ้ย อืม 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 โอเค 4 5แล้วกัน ตรงนี้ เอ้า แยกผิดอัน 3 หนูจะแบ่งเนื้อให้พี่แลนหน่อย เอาพี่แลนมากินแล้ว อ๋ออุตส่าห์จะแบ่ง อยากได้เชือกครับ เฮ้ย ถ้าเราตีมันจะตีเราปะ น่าจะตีแล้วแหละ ไม่กล้า โอ้เฮล อุตส่าห์ต่อทางลง creeper ระเบิดอีกแล้ว อุ้ยแม่ พี่อะไรนะ พี่โจ๊กเกอร์ ไอ้นี่อีกแล้ว
เข้ามาแล้วเหรอคะ
ใช่ ต่อบล็อกก่อน อุตส่าห์ทำทางเดินสวยๆ creeper นี่ก็ อันนี้เป็นทางลง ลงแบบ ลงอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย หลด พี่เขาเริ่มมีฟาร์มวัวแล้วนะ
ว้าว
เริ่มทำเป็นรั้วแล้วนะ
เหรอ
ใช่ พี่โจ๊กเกอร์ทำ ลา ป้าก้า หรือเปล่า
หึ
เขาน่าจะตอบคอมเมนต์ไออะไรนะ ไอลาหรือเปล่านะ
อ๋อ
ไอตัวที่มันน่ารักน่ารักอะ
อ๋อ ที่น่ารักก็ดิลามะลามะปะ น้องลามะอะ
น่าจะตัวลามา อุ้ย พี่โจ๊กเกอร์เขาเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงอะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ทุกคนอยู่ในบ้านกันหมดเลย ตีตีตี อยากรู้ว่าถ้าน้องตุยเย่จะได้อะไร โอเค ได้แค่เลเวล
มีคอมเมนต์บอกว่าลาปาก้าหรือเปล่าครับ ไอตัวเนี้ย
อ๋อ
ที่ว่าจ้องเราอะ อ๋อน้องชื่อลาปาก้าเหรอคะ มันจะคล้ายมันจะคนละตัวกับลามะใช่ปะ
ก็ตัวเดียวกันนะแม่
เอาเหรอ อ่ะเหรอนึกว่าคนละตัว <laughs> ตลกอะ อุ้ยเริ่มมืดแล้วกลางคืนแล้วอ่ะ
ใช
อุ้ยตั่วพี่เขาเหมือนน่ารักขึ้นปะ
พี่อะไร
พี่แลนอะ
พี่แลนคือตัวนี้
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ตาเขาเบลมากเลย
<laughs> แม่ไปแซวพี่เขาไง แม่ไปแซวพี่แลนเขาไง
อืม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 
ตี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 
อืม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  เมื่อกี้กินอยู่อ่ะ อ้าวพี่แลนตายเพราะ creeper อะ
อ่า
เอ้ยบ้านพังอีกแล้ว
พังอีกแล้วเหรอ
บ้านพังอีกแล้วว้าย creeper
พังเพราะ creeper
creeper เอ้ยบ้านพังอีกแล้ว แม่พี่แลนออกไปแล้วอะ แม่บ้านพังสองที่เลยอะ
ฮะ เพื่อนพังสองที
อ่ะพี่แลนเข้ามาใหม่แล้ว
หลุดน่าจะหลุด น่าจะหลุดนะเมื่อกี้
โอ้ยบ้านพังอีกแล้วอะแม่แล้วดูของที่อยู่ในกล่องกระจายทั่วเลย ไม่มีบล็อกหินในตัวเลยอะ งั้นเอาอันนี้ไว้ด้วยกันจะได้ประหยัดพื้นที่หน่อย มาดูกันว่าเราจะจับได้อะไร จับได้เตียง โอเค วางเตียงก่อน ต้องจัดใหม่เลยอ่ะ
เศร้าเลยสิ
แล้วก็มากันเป็นขโยงเลยนะครับ ดาบ เกิน เดี๋ยวให้โอกาสดิฉันด้วย เฮ้ย creeper อีกแล้วอ่ะ อย่านะ เช้าสักทีเถอะ อุ๊ยอุ๊ยดีจังเลยอ่ะ มันตีกันเองด้วย อุ๊ย หนูต้องหนีอพยพก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปที่เดิม ซอมบี้ก็ตามมาติดๆ ไม่ได้ตามมาติดๆหรอก มันก็ดักรอตั้งนานแล้ว โอ้ย อันนี้เก็บไม่ได้อีกจะไปปลูกผักอ่ะ
หนูไปยืนใกล้ๆเฟรมพี่เขาสองคนได้ไหมเวลาสว่างอะ เผื่อไว้ลงปก
ต้องไปบอกพี่เขาก่อน
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวรอเช้าก่อน
ปก EP 3รอเช้าก่อนก็ได้แล้วก็ไปอยู่ตรงบ้านสวยๆได้ไหมคะเพราะว่าเรา
ใช่ ได้แม่แต่ตอนนี้ไม่สวยแล้ว
เอ้ยลืมเลยตอนฉากที่มีบ้านสวยๆมีบ้างไหม
มีแต่ว่าอยู่กันไม่ครบอะ
ที่อยู่ด้วยกันอะ
เอาของอะไรมาเนี่ย ได้อะไรมาคะเนี่ย ได้อะไรมานี่ ไปเก็บอันนี้ก่อน
หน้าบ้าน หน้าบ้าน
แม่ creeper
ทันไหม ทันไหม
แต่ตอนนี้ไม่สวยแล้วค่ะ
อืม เละแล้วเพิ่งรู้เพิ่งลืม
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มากันเต็มเลย บ้านเละอีกแล้วอ่ะ อุ้ยหล่น คือไม่เล็งหนูด้วยอ่ะ What แล้วกระโดดเองทำไมเนี่ย โอเค เฮ้ย ใครตีหนูเนี่ย แม่
ว่าไงคะ
ฟาร์มวัวไปหมดแล้ว
จริงดิไม่มีรูปสวยแล้วเหรอ
แม่หนูต้องทำกระจกใหม่อีกแล้ว
อืม
บ้านสวยไปหมดแล้ว
ได้หน้าปกยังคะสว่างยังคะยัง
ยัง โอ้ย
อุ้ยตัวอะไรอะ ไอตัวเขียวๆข้างหลังอะ
ซอมบี้ Skeleton อีกแล้วครับ ไม่เป็นไรมันผิดพลาดกันได้ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เอ้ย ตรงนี้บล็อกก็แตกเหรอเนี่ย
อ้าวบ้านไปหมดแล้วเหรอ
ใช่
จากสวย
บ้านไปหมดแล้วครับ
ๆพัง
จึ๊บ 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 ไปหมดแล้วบ้านหนู จึ๊บ บ้านนี้ประวัติเยอะมากเลย ดูไว้ก่อนว่าต้องใช้อะไร นี่อะไรวะ อ๋อ เรือ อือหือมีคราฟได้แบบ99บวกอะ อ๋อ ประตูนี่ไง อ่ะ ประตูครับได้ละ อ่ะ ประตูหนึ่งครับ อะไรนี่ ตรงนี้คือบ้านเละหมดแล้วครับ บ้านเละหมดแล้ว หนูต้องเอากระจกก่อน ต้องไป ขุดบลาบลาบลา ต้องไปขุดทรายเพื่อที่จะเอามาทำเป็นกระจก
เพิ่งอัดได้ อีก5 นาทีนะคะ
โอเค
โอเค พี่เขายังอยู่ทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ ทำไมเก็บไม่ได้ อ๋อ ลืมไปของเต็ม
แล้วได้รูปยังบ้านสวยๆอะหรือพังหมดแล้ว
ยังพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปคนเอาก็ได้หน้าปกอะ
โอเค
อันนี้ทำอะไรอะ
อันนี้แค่วางเรือเฉยๆ
อ๋อ
ออกไปก่อน ออกไปก่อนเรือ
ไม่ได้นั่งเรือใช่ไหม
ยังไม่ได้นั่งเพราะว่าตอนนี้ต้องหาของสร้างบ้านก่อน
อ๋อโอเค
อะไรอะ ว้าว ตุยเย่แล้ว อ้าว อ๋อ นี่ อันไหนเป็นเชื้อเพลิงได้เนี่ย โอเค เป็นเชื้อเพลิงได้อันนี้
เราจะได้รูปกันไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ได้ เพราะว่ามันเละ
แต่มันมีอยู่ในบ้านก็มีใช่ไหม3 คนอะ
ใช่ละมั้ง
เดี๋ยวย้อนดูเอา
โอเค โอ้ย เดี๋ยวนะ มาวาง จึ๊บ เรียบร้อย วางผิด ของอยู่นี่
พี่เขาแบบร่วมแรงร่วมใจช่วยกันมากเลยอะ
ใช่ โอเค
ตรงนี้ได้ไหมอะ พอได้
ได้มากเลย
ก็สวยอยู่
ว้าว สวยอยู่ เอากระจกก่อน3อัน ซ่อมแซมก่อน โอเค กระจกเสร็จเรียบร้อย กระจกเสร็จหมดแล้วจ้า ออฟเค เฮ้ย เดี๋ยว
โปรดติดตามกันต่อ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
บุยบุย